เทพเหมันต์-อัคคีทลายฟ้า บทที่ เก้า กลับคืนสู่ตระกูล จากนั้นห้าวันทั้งหลงเทียนและหลงเหมยก็เริ่มออกเดินทางจากภายในป่าซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาเดินทางเกือบสองวัน และน่าจะถึงตระกูลหลงในช่วงบ่าย ถึงแม้ระหว่างการเดินทางจะพบพวกที่ดักปล้นอยู่บ้าง แต่ตอนนี้พวกนั้นก็กลายเป็นน้ำแข็งกันไปหมดแล้ว เมื่อมาถึงเมือง หลงเหมยก็พาหลงเทียนไปยังตระกูลหลงในทันที เมื่อยามเฝ้าประตูมองเห็นหลงเหมยก็ปล่อยให้เข้าไปในตระกูลได้ทันที เมื่อเข้ามาก็ได้มีคนนำทางไปยังห้องโถงหลักของตระกูล ซึ่งภายในห้องโถงนั้นมีทั้งเหล่าผู้อาวุโส ผู้นำตระกูล รวมถึงลูกหลานของผู้นำตระกูล และเหล่าผู้อาวุโสล้วนกันอยู่ครบ และทุกคนล้วนมีรอยยิ้มที่จริงใจ ไม่มีร่องรอยของการเสแสร้งเลยแม้แต่น้อย หลงเทียนเข้ามาในห้องโถงพร้อมกับผู้เป็นแม่และยังมีงูสีขาวตัวหนึ่งอยู่บนบ่าเองก็ทำให้เหล่ารุ่นเยาว์จ้องมองกันมาอย่างสนใจ บุตรขอคารวะท่านพ่อเจ้าค่ะ หลงเหมยทำความเคารพผู้นำตระกูลหลง หรืออีกชื่อก็คือหลงหยาง หลงเทียนเองก็ทำความเคารพเช่นกัน เจ้าคือบุตรของเหมยเอ๋อสินะ ไม่เลวเลยจริงๆ ปราณปฐพีขั้นกลาง แถมรากฐานยังมั่นคงอย่างถึงขีดสุด หืม แล้วงูตัวนั้นคือ หลงหยางสงสัยในตัวตนของปิงเย่ ปิงเย่ที่โดนถูกเรียกว่าเจ้างูก็เริ่มแสดงสีหน้าไม่เป็นมิตรออกมาในทันที หลงเทียนที่เห็นเช่นนั้นก็ทำก็ทำการหยุดปิงเย่ในทันที แม่สาวท่านใจเย็นก่อน เขาไม่รู้เผ่าพันธุ์ที่แท้จริงของท่านนะ ปิงเย่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อยๆลดความโกรธลงมา เพียงแต่เมื่อครู่ที่ปิงเย่เผลอปล่อยจิตสังหารออกมา ล้วนทำให้ผู้นำตระกูลหลงและเหล่าผู้อาวุโสต่างตกใจเนื่องจากจิตสังหารนั้นทั้งหนาแน่นและเย็นเยียบอย่างถึงขีดสุด เมื่อกี้มันจิตสังหารอะไรกัน ช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน อืม รู้ถึงความแข็งแกร่งแท้จริงของข้าแล้วสินะ เสียงนี่ใคร ไม่สิ หรือว่า หลงหยางเหมือนจะเพิ่งนึกอะไรออก จึงหันไปมองอย่างฉับพลัน ก็เห็นปิงเย่ในร่างอสรพิษตัวน้อยกำลังเสลียยิ้มอยู่ ซึ่งนอกจากหลงหยางแล้ว ดูเหมือนผู้อาวุโสคนอื่นในตระกูลหลง ก็คิดได้เช่นกัน ทำให้สายตาแทบทุกคู่จ้องมองไปยังปิงเย่อย่างตกตะลึง ท่านเล่นแรงไปหรือไม่พี่สาว แค่นี้เองไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง หลงเหมยที่ยืนอยู่ด้านข้างถึงกับกุมขมับเมื่อได้ยินสิ่งที่ทั้งสองคุยกัน พวกเจ้าจะคุยกันก็ดูบรรยากาศหน่อยสิ ฮิฮิ ขอโทษขอรับท่านแม่ จ้าจ้า เฮ้อพวกเจ้าสองคนนี่นะ